ชาวบ้านที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มรักดงลานตำบลดงลานอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนัดรวมตัวกันเดินขบวนชูป้ายคัดค้านการทำโรงโม่หินจากบริเวณสวนรัชดานุสรณ์ไปยังศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเพื่อยื่นข้อเรียกร้องถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้ระงับการขอประทานบัตรของบริษัทเอกชนโดยอ้างถึงผลกระทบต่อวิถีชีวิตคนในชุมชนทั้งเรื่องของมลภาวะแหล่งท่องเที่ยวป่าต้นน้ำรวมถึงภาพเขียนสีโบราณซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ตัวแทนของกลุ่มรักดงลานเปิดเผยนะคะว่าการเปิดเวทีรับฟังความเห็นของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่สามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอนรับฟังความเห็นของคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะเนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นด้วยและคัดค้านโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่ แต่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นก็ยังมีความพยายามจะเปิดเวทีอีกครั้งสวนทางกับความคิดเห็นของคนในชุมชนจึงมีการรวมตัวกันมายื่นหนังสือข้อเรียกร้องให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นรับรู้ถึงปัญหารวมถึงข้อกังวลของชาวบ้านและให้มีคำสั่งระงับการขอประทานบัตรของบริษัทเอกชนด้วย
ในวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับ ก็ ทางชาวบ้านนะครับ ก็ได้แจ้งให้กับทาง อุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็ได้ยื่นหนังสือแล้วก็ยังมีการเปิดเวทีแสดงความคิดเห็น ทั้งสองเวทีอยู่นะครับ ซึ่งก็ชาวบ้านก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับ ในการขอประทานบัตรนะครับ สำหรับการเรียกร้องในวันนี้นะครับ ทางกลุ่มก็จะอยากจะขอให้ทางอุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็ทางผู้ว่านะครับ ขอให้ยกเลิกนะครับ การขอรับประทานบัตรนะครับของ หมายเลข2/2566นะครับ ซึ่ง อาจจะมีผลทำให้ เกิดเหมืองหินขึ้นจริงในบริเวณพื้นที่ของตำบลดงลานนะครับ
ความเดือดร้อนมีมาร้องเรียนถึงที่ค่ะนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่ารับทราบถึงปัญหาของชาวบ้านดงลานรวมถึงความกังวลต่อโครงการขนาดใหญ่ในพื้นที่นะคะ ส่วนตัวมองว่าโครงการโรงโม่หินถ้าชาวบ้านในพื้นที่คัดค้านก็ไม่ควรดำเนินการต่อเพราะจะสร้างความขัดแย้งในพื้นที่ และที่ผ่านมารถขนหินจากโรงโม่หินก็ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านค่ะทั้งเรื่องของอุบัติเหตุถนนเป็นหลุมเป็นบ่อและเกิดฝุ่นฟุ้งกระจายในพื้นที่ โดยก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าบริษัทเอกชนได้ยื่นขอประทานบัตรทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างตามคำขอที่ 2/2566 เนื้อที่ 58 ไร่ 1 งานกับ 41 ตารางวาในพื้นที่บ้านน้อยพรสวรรค์ตำบลนาหนองทุ่มอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจะทำเหมืองเปิดแบบขั้นบันไดโดยใช้วิธีเจาะรูระเบิด ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นขอประทานบัตรของบริษัทเอกชนและอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นที่ต้องจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นชุมชนในรัศมี 500 เมตรจากพื้นที่ประทานบัตรตามพระราชบัญญัติแร่ปี 2560 แต่ว่าการเปิดเวทีรับฟังครั้งแรกไม่สามารถดำเนินการต่อได้เพราะว่ามีชาวบ้านคัดค้านจงต้องยกเลิกไปค่ะ